ค่ะสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแสนสั้นขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้เราก็ อยู่ที่บ้านคุณปู่ตุ้ยอยู่นะคะ วันนี้มาช่วยจัดเตรียมสถานที่นะคะ พอดีว่าช่วยเสร็จแล้วก็ติดฝนนะคะกลับบ้านยังไม่ได้นะคะตอนนี้ ว่าเรามามอไซค์นะคะ ก็ตกหนักพอสมควรนะคะ เกยเราก็จะตั้งเสร็จแล้วนะคะนู่น แยงเราก็เอามาแล้วนะคะ ขึ้นรถแล้ว นั้นจะเป็นรถลาก สำหรับนาคเสือนะคะ แล้วก็บัวบานจะเป็นคนลากคุณพ่อนะคะ วันบวช วันที่แห่นาคนะคะ ทุกอย่างก็ยังไม่เรียบร้อยนะคะกำลัง จัดเตรียมโต๊ะ เก้าอี้นะคะ
ครับ
แล้วก็หลายๆอย่างนะคะ ยังไม่พร้อมนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงคะวันนี้ ช่วยงานอะไรบ้างคะวันนี้
ก็ช่วยหลายอย่างครับ
นะ แต่ว่าติดฝนกลับบ้านยังไม่ได้นะคะ
ใช่ครับก็ ยกเตียงยกเก้าอี้นะครับ
เตรียมยกเก้าอี้ยกเกย
แล้วก็ ทำเกยครับช่วยทำ
<laughs>
เกยแบบเซ็กซี่นะครับเกยเซ็กซี่
เกยแบบเซ็กซี่ ขาลอยๆบอก
พลิ้วครับพลิ้ว
แบบคนใส่เสื้อเอวลอยแต่อันนี้จะเป็นขาลอย
ครับ ครับ อันนี้พลิ้วนะครับ แต่ไม่รู้คุณตาจะจับผ้าด้วยหรือเปล่า
ไม่จะจับผ้าอยู่
ไม่แน่นะครับไม่แน่นะครับ คืออาจจะมีของแปลกนะครับ อันนี้ก็ติดฝนยังไปไหนไม่ได้ครับบ้านก็ยังไม่ได้กลับนะครับ
ตอนนี้ติดฝนอยู่นะคะแล้วอีกอย่างทางก็ลื่นด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
ทางเข้าออกบ้านคุณปู่นี่ก็ลื่นดินเหนียวนะคะ
ครับแฉะมากนะครับแต่ถ้าเข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับต้องเข้าฝั่งนี้นะครับ
อันนี้ก็ลื่นเหมือนกัน
ไม่ลื่นนะครับนิดๆ นี่คือบรรยากาศนะครับใน ช่วงบ่าย
แล้วเจ้าพาไปชมบรรยากาศเขากำลัง นู้นทานข้าวกันอยู่นะคะ มาเร็วมาเร็ว ดูนะครับดูพิธีกรเราอู้งานมากนะ จะให้เป็นตากล้องบรรยายหน่อยไม่ยอมนะคะ
โอ้
คุณก็ไปดูนะคะว่าหลังจากที่คุณตุ้ยยาเจ๊กทำงานแล้วได้อะไรทานข้าวกลางวัน ข้าวกลางวันตอนนี้ประมาณ
บ่าย 2 โมงครับ
บ่าย 2 โมงดูนะคะคนแก่ทำงานจน กินข้าวเที่ยงบ่าย 2 โมงนะคะ
นี่ครับดูเวลาครับ
บ่าย 2 โมง
เกือบบ่าย 3 โมงนะครับ
บ่าย 3อ่ะ ไปดู
ยังไงพบกับพิธีกรสาวเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
จะให้พบกับพิธีกรหนุ่มนะคะ พิธีกรหนุ่มจะบรรยายได้ดีกว่าพิธีกรสาว
สวัสดีครับสวัสดี
เออไปเลยค่ะ
อันนี้พบกับช่องลายสำนักขวัญเมืองนะครับ
ไปดูนะคะไปดูคุณยายทาน ปู่กับคุณย่าทานอะไรแล้วจะไปหาปั้นข้าวเหนียว
เดี๋ยวจะไปปั้นข้าวเหนียวคุณตาคุณยายครับ ช่องหาอยู่หากินกินแล้วบ่มื้อนี้
ยังครับยังมาทันกิน
โอ้ยจะได้ยังกินเนาะบ่ทันได้หาให้อยู่กินนี่เนาะ
กินน้ำการ
กินน้ำกา
กินเขา
อันนี้ครับหลังจากทำงานเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะครับ เนี่ยครับกับข้าวหลายอย่างนะครับโอ้โห กับข้าวหลายอย่างมากเลยนะครับกินเสร็จตอนเย็นเลยใช่ไหมครับนี่
เสร็จแล้วตัว
เสร็จแล้วตัวเขา บ่าย 3 โมงแล้วครับกินข้าวเที่ยงครับโอ้ ผู้เฒ่าคือสู่งานให้เทเนาะผู้เฒ่านี่เนาะโอ้นี่ยังไงนี่
เดี๋ยวไปกินเนาะเอา
โอ้เอาเลยครับเอาเลยครับ
ซิมบอโห
นี่ครับ
กินเขา
เบิ่งครับช่อง
มาพญายิงเขาเร็ว
กินน้ำกันกินน้ำกัน
ครับช่องทำมาหากินครับกำลังสิกินครับที่นี่ครับ <laughs> กินแล้วครับกินแล้ว
มาแม่มาซิแม่
อ๋อเอามาครับเอามาเดี๋ยว โอ้คำยังไงครับคำยังไงโอ
น้ำกันกินน้ำกัน
้ อันนี้ไปหาไก่ปลามาทางไหนครับคือได้ไก่มา
ตลาด
โอ้อันนี้ไข่มาจากตลาดเด้อ <laughs> ไม่ได้ไปหาปลาครับ
หาปลาไม่ได้
ไม่ได้ไปหาปลาเลยครับมันนี่เด้อ มันนี่กินไข่ปลาก่อน <laughs> ไข่ปลามันคือไข่ไก่เถอะเนาะ
คือกันละ
<laughs> ขึ้นซื้อว่าไข่เนาะ
แมนคล้ายๆกันนั่น้ละ
โอ ครับผม เป็นตามมวลอะไรครับนี่เป็นพิถีของ คนทำมาหากินครับผมแล้วก็ ความสามัคคีของชาวสร้างครับผม นี่ครับ นี่คุณลุงคุณป้าคุณยายแม่ยายกับมาซอยกันครับมื้อนี้ ถ้าคุณกินแล้ววะครับ โอ้มื้อคุณหลายดิมื้อนี้คนน้อยครับมื้อนี้ อันนี้ก็เด็กปั้นข้าวเหนียวครับ เห็นบ่ครับดังฮักครับ มาพี่น้องเด้อครับ ให้หลังจากทำงานเสร็จแล้วก็มากินข้าวนำกันครับ อันนี้ ช่องทำมาหากินครับเอิญอย่างเดียวครับเอิญอย่างเดียวพอเหมาะครับ กินน้ำกันกินน้ำกันครับ สำหรับ FC นะครับท่านไหนว่างๆก็มากินด้วยกันนะครับ <laughs> อันนี้สมผักนะครับเด้อมันเป็นสมปลาครับนี่สมผัก โอ้ฝนก็ตกแห้งแต่น้อยเนาะ จะไปได้ไหมเนาะดูเสียงฝนครับเสียงแรงตกเสียงดังมากนะครับ ตกแรงตกแรง ไม่รู้จะไปบ้านได้หรือเปล่านะครับวันนี้นะครับ โอ้ อ่างก็แฉะนะครับ ฝนก็แรง ดูครับฟังเสียงฝนนะครับเสียงดังมากนะครับ ใน รอบหลายเดือนนะครับที่ฝนตกนะครับในครั้งนี้นะครับเทมาครั้งเดียวสะใจเลยนะครับ หญ้าที่เราปลูกไว้นะครับหรือว่าต้นไม้ ก็ขาดน้ำมานานนะครับก็น่าจะดีใจเหมือนกันนะครับ ดูครับบรรยากาศอยู่ที่บ้านหนองบัวนะครับวันนี้ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับยังติดฝนอยู่นะครับ นี่ก็เป็น แยงช้างของเรานะครับสำหรับไว้ให้ ควานเสือนะครับขี่ หรือว่านั่งในงานอุปสมบทนะครับมาช่วยกันจัดตกแต่งนะครับผม เนี่ยครับก็จะมีการจับผ้าด้วยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะให้บัวบานนะครับเป็นคนลากนะครับตรงนี้นะครับ เนี่ยจะให้บัวบานเป็นคนลากนะครับ นี่ดูครับ บัวบานก็ยืนอยู่ตรงนี้นะครับบัวบานนะครับนี่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนควานเสือนะครับก็จะนั่งอยู่บนเยงนะครับ แล้วก็จะมีช้างมาร่วมแห่ ก็กล่าวว่าประมาณหลายเชือกพอสมควรนะครับแต่ที่แน่ๆก็จะมี พลายหนุ่มเสก พลายแสนสั้นและก็พลายโอเล่นะครับที่จะมาแบบแน่นอนนะครับที่มาช่วยงาน อุปสมบทของ ควานเสือนะครับต้องรอดูกันนะครับว่า ถ้าวันที่มาแห่นะครับถ้าฝนไม่ตกนะครับก็จะมีการจัดลายนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าวันที่จะมาเราที่มาแห่นะครับถ้าฝนตกแบบนี้เราจัดลายไม่ได้นะครับเพราะว่าจัดไปน้ำฝนก็จะล้างออกหมดเหมือนเดิมนะครับไม่คุ้มค่ากับที่เราจัดลายนะครับ เพราะว่าการจัดลายนี่ต้องใช้เวลานานพอสมควรนะครับประมาณ 1 ถึง 2 ชั่วโมงหรือว่าถ้า บางทีก็อาจจะนานกว่านั้นนะครับเพราะว่านอกจากเราจะจัดลายที่หน้าตาของช้างและบางทีก็อาจจัดลายที่ขาเขาด้วยนะครับ กว่าจะเสร็จก็นานนะครับพอสมควรต้องใช้คนจัดลายหลายคนนะครับที่ช่วยกันนะครับ กว่าจะได้ไปแห่งานแต่ละงานนะครับก็ไม่ใช่ว่าจะจัดลายได้ง่ายๆนะครับ เหมือนกับว่านะครับทีมงานของเรานะครับมีสโลแกนนะครับ การบริการเป็นของเรานะครับ ความประทับใจเป็นของเจ้าภาพนะครับ ขาดทุนไม่ว่าได้หน้าเป็นพอนะครับตามสโลแกนนะครับการทำงานของทีมงานช้างหนุ่มเสกนะครับ หรือว่าท่านไหนนะครับท่านต้องการช้างแห่งานนะพิธีมงคลต่างๆไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะครับติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ราคาคุยกันเองได้นะครับไม่ใช่ว่า เราจะ <coughs> พูดคำเดียวเลยไม่ได้นะครับราคาต่อรองได้นะครับใครสนใจก็ ติดต่อเรามาได้นะครับตอนนี้ก็ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนะครับ ที่อยู่บ้านหนองบัวนะครับ ก็พากันกำลังกินข้าวอยู่นะครับ เพราะว่าวันนี้ก็เย็นพอสมควรแล้ว ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าแล้วนะครับ สงสัยจะกินข้าวเย็นเสร็จเลยมั้งครับ ส่วนคนนี้นะครับ นั่งตาตั้งใจคุยกับกิ๊กหรือเปล่านะครับ
ที่โรงเรียนเก่าเขาจะจัดศิษย์เก่า
อ๋อ ที่โรงเรียนเก่าจัดศิษย์เก่านะครับ
อ๋อ มีเสื้อรุ่น
อ๋อ มีเสื้อรุ่นนั้นไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวให้รุ่นเขาซื้อให้เรานะครับ ดูครับ คุณยายก็ไปสำรวจดูรถอีกครั้งนะครับ ว่าเหมาะหรือยัง ผ่านหรือยัง ถ้าผ่านแล้วก็รอขี่งานบวชได้เลยครับ เดี๋ยวบางทีนะครับ อาจจะมีทางครูโยเนาะ อาจจะมาช่วยจับผ้าหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ รอดูนะครับ รอดู ครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากมาร่วมงานแห่นะครับ วันที่ 12 กุมภานะครับ อยู่ที่บ้านหนองบัวนะครับ ใครสนใจ หรือว่าอยากมานั่งช้างแห่งานอุปสมบทของควาญเสือนะครับ เราก็ยินดีนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่องของเรานะครับ ในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์นะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับ ยังไงก็ให้ FC และผู้ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับ จงสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปนะครับ ร่ำรวยเงินทองเป็นมหาเศรษฐีกันทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ
โอ้ย คิดออกหมดแล้ว